ออึ อึ ตออึ ตึ กออึ กึ บออึ บึ ปออึ ปึ ถออึ ถึ สออึ สึ หออึ หึ คออึ คึ มออึ มึ ยออึ ยึ รออึ รึ จออึ จึ ชออึ ชึ ตออา ตา รออึ รึ อ่านว่าตารึ ออึ อึ นออะ นะ อ่านว่าอึนะ หออึ หึ หออึ หึ อ่านว่าหึหึ จออะ จะ ออึ อึ อ่านว่าจะอึ